ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติเริ่มพิจารณาร่างกฎหมายที่คณะรัฐมนตรีเสนอ โดยรัฐบาลยืนยันการปรับปรุงกฎหมายการกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อให้ทันสมัยและยกระดับสมาคมกีฬาให้มีประสิทธิภาพ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้ เริ่มเวลา สิบนาฬิกา มีนายพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือสนช ทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม โดยมีวาระพิจารณาร่างกฎหมาย ที่คณะรัฐมนตรีเสนอเข้าสู่การพิจารณาวาระแรก โดยเริ่มพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทย ซึ่งนางกอบการวัฒนวรางกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ชี้แจงว่าเพื่อเป็นการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการกีฬาแห่งประเทศไทย เนื่องจากมีข้อกฎหมายบางอย่างไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน รวมทั้งกำหนดให้มีการจัดตั้งกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ ในการกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อส่งเสริมสนับสนุนพัฒนา รวมทั้งจัดสวัสดิการที่เกี่ยวกับกีฬาขณะเดียวกันยังมีการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการจดทะเบียนจัดตั้งสมาคมกีฬา รวมทั้งกำหนดมาตรการกำกับดูแลการดำเนินการของสมาคมกีฬาให้มีประสิทธิภาพ ขณะที่การอภิปรายของสมาชิกสนช ส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว แต่ห่วงการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติจำนวนถึง สามพัน ล้านบาท จึงอยากให้การดำเนินงานของกองทุนเป็นไปเพื่อประโยชน์ของกีฬาอย่างแท้จริง